ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับหัวหน้าทีมทั้ง4ทีมด้วยนะครับเอาออกมาเลย ตุ้ย Summer
สวัสดีครับ
พี่บอยสปริงนะครับนัททิว
ค่ะ
Autumn แล้วก็นัท Winter นะครับเอาละตรงนี้เป็นโชว์แค่เรียกน้ำย่อย
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มเฉยๆนะครับเอาตรงนี้เดี๋ยวให้ทั้ง4คนขอตัวแทนแล้วกันนะครับฝากว่า
เหมือนทุกคนยื่นไมค์พี่บอยหมดเลยนะคะ
ครับนี่เป็นตัวแทนจริงๆพูดตรง
ฮะ เหมือนจะมีข้อมูลเยอะ
ค่ะ
มันจะไม่รู้เลย
ไม่แต่พี่
พูดเล่น
จะเป็นที่ตัวแทน
ฝากก้าวค่ะ
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกๆปีที่ผ่านมาทาง AF ของเราก็จะมีกิจกรรม1กิจกรรมหรือว่าคอนเสิร์ต big คอนเสิร์ตอีก1 big นะฮะที่จะเกิดขึ้นทุกปีแล้วปีนี้ก็คือ AF All Season ครับที่ทำให้แฟนคลับทุกคนแล้วก็ศิลปิน AF ทุกคนเนี่ย 1-8 ซีซั่นเลยได้มารวมตัวกันนะฮะแล้วก็เรามีกิจกรรมสนุกๆรออยู่แล้วก็มีเพลงเพราะๆรออยู่ด้วยนะฮะเพราะว่าระหว่างช่วงเที่ยงวันถึง4โมงเย็นเนี่ยเราจะมีกิจกรรมแบบกีฬาสนุกสนานแบบมาเล่นกันเลย
กีฬาจริงจังก็มีกีฬาสนุกสนานก็มีหมดเลย
มี แฟนคลับสามารถมาเล่นกับเราได้ด้วยต้องติดตามว่าทำยังไง แล้วหลังจากนั้นนะฮะ6โมงเป็นต้นไปนะครับเราจะเล่นคอนเสิร์ตกันแบบยาวๆเลยหลังจาก6โมงไปเนี้ยเราจะไม่มีการแบ่งกลุ่มแล้วเพราะพวกเราคือ AF เหมือนกัน
ค่ะ
จะไปเป็นตามธีมของแนวดนตรีแทน
ถูกต้องนะฮะสร้างความสนุกให้กับแฟนคลับทุกคน
ทั้ง
แน่นอน
dance pop ลูกทุ่งร็อกมาหมดนะครับอะคูสติก
โอ้ยสุด
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เห็นพี่นัทพูดขึ้นมาต่อเนื่องเลยซื้อบัตรอะไรยังไงที่ไหนครับ
ๆยังไงครับ
บอกมาได้ที่ www.we-booking.com เลยนะครับหรือโทร
ค่ะ นั่นเบอร์คน
เดี๋ยว
ฮะ
นั่นเบอร์คน
ขอเบอร์ผมเหรอ
ขึ้น 089ก็ผิดแล้วล่ะ
ค่ะ
เบอร์อะไรครับ
นะคะ กดไปโทรไปได้ที่นะคะ029009999แล้วก็กด4 ค่ะ
นี
แล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะก็ได้ช่วยพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะกับการที่จะมาซื้อบัตร1ใบเนี่ยจะบริจาค100
่สาธิตได้อยู่แล้ว
บาทครับผม
ครับผมนะฮะ
ช่วยพี่น้องไทยนะฮะทุกคนเลยครับ
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพวกเขาทั้งหมดอีกครั้งนึงครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอเชิญทั้ง4คนประจำที่ทีมตัวเองก่อนเลยนะครับ
ประจำที่นะพี่สีนะคะค่ะ
และนอกจากนี้นะครับยังมีสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ที่ชำระด้วยบัตรกรุงศรี
ค่ะ
AF The Winner Debit Card นะครับรับส่วนลดไปเลย 15% และสำหรับผู้ที่ชำระด้วยบัตรเครดิตกรุงศรีและบัตรเดบิตกรุงศรีรุ่นอื่นๆนะครับรับส่วนลด 10% ครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรกรุงศรี
ค่ะ กรุงศรีคอลเซ็นเตอร์นะคะ1572ค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็มี อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ จากผู้สนับสนุนท่านอื่นๆเข้าไปดูได้ที่ v-booking.com นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คุยกับน้องๆไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาสุดพิเศษของงานนะคะเรามาเปิดงานอย่างเป็นทางการหน่อยแล้วกันนะคะนะตอนนี้ก็อยากจะ
จะให้เด็กๆเปิดเองไม่ได้
ใช่ถูกต้องค่ะเราต้องมีผู้ใหญ่
ก็ต้องใช่แล้วครับต้องเชิญพี่ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
ถูกต้องค่ะ
นะครับเอาละเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสักครู่นะครับโหรายชื่อของผมมีเยอะมากๆเลยนะฮะ รายชื่อจริงๆไม่ได้เยอะนะฮะกระดาษเยอะครับ
<laughs> นะคะ
รายชื่อผมอยู่ที่หน้าไหนครับ
ค่ะ
ครับผมถามตัวเองอยู่ครับ
หน้า 8 หน้า8ค่ะ
เจอแล้วครับโอ้โหนะฮะตรงนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณสมหวังโตรักตระกูลนะครับผู้จัดการฝ่ายอาวุโสสายงานการตลาดองค์กรธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และอีกหนึ่งท่านนะครับใครครับ
นะคะ ขอเชิญคุณอาจกิจสุนทรวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัททูแฟนเชียจำกัดค่ะ
พี่โอนะครับ
นะคะ
นะครับก็เหมือนกับเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนถามพี่โอก่อนแล้วกันคือจัดมาทุกๆปีเนี่ยปีนี้เนี่ยมีความมุ่งหวังตั้งใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่ายังไงคือจัดเป็นกีฬาขึ้นมาแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆก็สอบถามจากไม่ว่าน้องตัวน้องๆ AF เองแล้วก็แฟนๆนะครับว่ากิจกรรมพิเศษประจำปีนี้อยากให้มีอะไร ก็ทุกคนอยากมีส่วนร่วม แล้วก็เมื่อ 2 ปีที่แล้วเคยทำแล้วมันอาจจะกลางแจ้งร้อนครั้งนี้อยู่ในห้องแอร์อยู่ใน Impact Arena นะครับเพราะนั้นก็เล่นกันอย่างสนุกแล้วก็เย็น ทุกรุ่นรวมกัน 90 กว่าคน
ครับ รวมกันมาแบบเต็มๆเลยนะครับแล้วก็อยู่กัน
ค่ะ ใช่
ทุกครั้งที่มีการจัดงานจะมีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายและก็สนุกที่สุดสำหรับแฟนคลับตรงนี้นะครับนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ถามคุณสมหวังนะคะว่าเป็นที่จริงต้องบอกว่าเป็นหลายๆครั้งนะคะที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะเป็นผู้สนับสนุนในการจัดงานนะคะอีกและในครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เป็นครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีของ AF อีกครั้งหนึ่งนะคะอยากจะถามถึงความรู้สึกนิดนึงค่ะ
คือก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณมากพี่โอนะฮะที่จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งลูกค้าของเราเนี่ยก็คือมีการเรียกร้องให้จัดรายการดีๆอย่างนี้มาตลอดนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าคงงานนี้นะฮะก็คือจะให้ความสนุกกับลูกค้าของธนาคารกรุงศรีได้เต็มที่นะครับ
ก็เป็น เรียกว่าอยู่กับเรามานานมากๆเลยนะครับธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ถามไปต่อเนื่องดีกว่านะฮะว่าทำไมถึงกลายเป็นกีฬาแบบนี้